สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยหามาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ มาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ มาแล้วมากับบรรยากาศวันนี้บรรยากาศหนาวหนาวลมเย็นพี่น้องค่ะมื้อนี้วันวันนี้ลมจะเย็นๆหน่อยตั้งแต่เมื่อวานมันเย็นเย็นพี่น้องเย็นจับใจเลยนะเจ้าค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ อึบอาบน้ำห้องก็แล้วค่ะพี่น้องก็เลยอ่าวันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะเจ้าค่ะคือสิดีอีหยังดี วันนี้เป็นวันที่นิรุยจะออกจากโรงพยาบาล อัน มื้อเช้านี้โทรไปหาเอ่อ พี่โอ๊ตเยา นะพี่น้องคะ ว่า ทั่วบ่ว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลวันนี้บ่เอ่อพี่โอ๊ตโอ๊ตเยาก็เอ่อบอกว่า ออกวันนี้นะคะมื้อนี้ประมาณ ช่วงบ่ายๆแลงๆประมาณนี้แหละพี่น้องคะ น่าจะตอนบ่ายๆเพิ่นว่าประมาณนี้เพราะว่าถามหมอมาตรวจอีกรอบนึงแล้วก็ เอ่อน่าจะได้ออก แล้วก็เอ่อแม่แพรวพราวไปรับนิรุยถึงโรงพยาบาลนะคะเอารถตู้น่าจะเอารถตู้เอาหยังไปรับนิรุยนั่นแหละพี่น้องคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอ่อ เป็นวันฤกษ์งามยามดีนิดนึงก็ดีใจอยู่พี่น้องเพื่อนสาวจะได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะเลยแต่งหน้าอ่าตอนนี้อาบน้ำเพิ่งแล้วกำลังจะแต่งหน้าจะออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าวันนี้เมรี่จะไปถ่ายงานกับน้องบูมนะคะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอิ่นไปอ่าถ่ายคลิปนำก็เลยต้องไปนะเจ้าค่ะหาค่าขนมขนมแหละพี่น้องค่ะก็ดีใจอยู่พี่น้องเชื่อว่าเมรี่เชื่อว่าทุกคนพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนก็จะดีใจคือเมรี่เด้เนาะ แม่นบ่ทุกคนเอ่อจะดีใจทุกคนอาจจะ เอ่อเห็นเห็นแม่แพรวเอ่อไลฟ์สดไลฟ์น่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปมื้อเช้านี่แหละว่าจะไปรับนิลุยอะไม่รีบพอดีเลื่อนโทรศัพท์ไปเห็นก็พอดีเห็นเออ แม่แพรวไปรับก็ดีใจพี่น้องก็ตั้งอันตั้งหน้าตั้งตารอเพื่อนสาวรอกลับบ้านสวนนะเจ้าค่ะอะล่ะก็จะได้เห็นพวกเราสาวๆนะคะสามสาวถ่ายคลิปด้วยกันอ่า บ่แน่ บ่แน่ใจอาจจะเป็นมื้ออื่นพี่น้องคะที่ว่าเพิ่นผูกแขนผูกนู่นนี่นั่นอาจจะได้เจอกันพรุ่งนี้ในคลิป สามสาวก็ได้อิหยังนะคะพี่น้องคะรอติดตามเด้อเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะดี น่าจะดีใจพี่ๆ F เอฟ ซี ทั้งหลายน่าจะดีใจนะคะคนนี้เพราะว่านิรุยออกจากบ้านแล้วเอ้ยออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านแล้วนะเจ้าค่ะ หันหลังที่ใจพี่น้องค่ะ เป็นข่าวดีเนาะแม่นบ่ข่าวดีนะคะข่าวดีข่าวดี มื้อเช้าโทรไปหาอันอ่าพี่เย้าประมาณพี่เย้ารับประมาณแปดโมงนี่ล่ะ อัน เพราะว่าโทรที่แรกก็ก็รู้อยู่ว่าจะได้ออกประมาณมื้อนี้แต่ว่าหั้นโทรไปเช็กความความความแน่นอนว่าได้ออกจริงหรือไม่อิหยังประมาณจั่งซี้น่ะพี่น้องคะบัดนี้ก็เลยเห็นคลิปแม่แพรวก็แสดงว่าได้ออกแน่นอนแล้ว จะได้กลับมาบ้านแล้วนะเจ้าค่ะ จะได้เจอสามสาววิดวิวเหมือนเดิมนะเจ้าค่ะ ดีใจพี่น้องค่ะดีใจดีใจบ่ว่าบ่ดีใจได้ดีใจ แต่ว่าก็บอกแล้วว่า อั่นเอื้อยเจอกันที่บ้านนะเจ้าค่ะก็เลยว่าจั่งซี้บอกเอิ้นโอเคโอเคพี่เย้าว่ามีเย้าเพิ่นก็ท่าน่าจะท่าหมอแบบมาตรงมาตรวจซะก่อนล่ะพี่น้องคะ อั่นถ้าหมอตรวจแล้วโอเคแล้วก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วลมหนาวพี่น้องก็ลมหนาวตึงๆแต่มื้อวานนี้ลมลมบัดนี้มื้อเช้าลมแต่เช้าๆพู้นลมคักลมแบบวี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 อีหลี
สมัครก็บอก ไม่ได้สมัครให้เอาบัตรประชาชนมา เอาบัตรประชาชนมาสมัครให้ก่อน
เป็นหยังน้อพากันกินง่ายมื้อนี้ค่ะ
เรียนนั่นน่ะ
วันนี้เมรี่กินข้าวกับเอ่อทอดปลาทูตำบักถั่วแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ
เอานั่นบัตร
ผมก็บ่ได้สาดอกพี่น้อง
สมัครให้เลย
มวบเอา แต่งหน้าเบาๆนะคะ วันนี้แต่งหน้าเบาๆลิกลี่ลิกลี่หน่อยพอได้ปะคะอืมเชื่อว่าไม่เชื่อว่าทุกคนก็ต้องรอคอยนิลุยถึงบ้านเนาะพี่น้องจะหาเบิ่งอัน เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศบ้านนิลุยบ้านสวนนิลุยนะคะมิลีจะพาทัวร์บ้านสวนนิลุยนะคะ พี่น้องคะบรรยากเชื่อว่าพี่น้องพี่น้องหลายคนต้องคิดฮอดคิดถึงบรรยากาศที่บ้านสวนนิลุยเพราะว่าทุกคนอาจจะบ่ได้เห็นบ่ได้เห็นแบบอ่าวิวบรรยากาศบรรยากาศของบ้านสวนนานแล้วใช่ไหมทุกคนต้องคิดถึงแน่นอนไม่ได้เชื่อว่าอย่างนั้นน่ะแต่งหน้าเพื่อจะออกไปข้างนอกเพราะจะไปถ่ายคลิปกับเอ่อน้องบูมนะครับเพิ่นชวนไปถ่ายคลิปอันนี้ก็พอได้ค่านอกค่านมนิดๆหน่อยๆแล้วพี่น้องค่ะก็ต้องไป บัดนี้ไปแล้วก็ พรุ่งไม่พรุ่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละเพราะว่าเอ่อเพิ่นผูกคงผูกแขนอิหยังอั่น เอ่อออฟฟิศอ่าแล้วก็ผูกแขนเอิ้นขวัญนิลุยพร้อมซี้นะพี่น้องคะก็จะได้ดูบรรยากาศแต่ว่าวันนี้พี่น้องก็น่าจะเห็นเอ่อ บรรยากาศการเดินทางกลับบ้านของนิลุยในคลิปของ นิลุยบ่นิลุยก็เอ่อของเอ่อแม่แพรวของพี่โอ๊ตเหย้าน่าจะเพิ่นจะมีถ่ายคลิปอยู่พี่น้องรอติดตามอยู่พู้นนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่อยากเจอสามสาวรวมตัวกันก็รอได้เลยค่ะรอเลยค่ะรอเลยรอรอรอเลยนะเจ้าค่ะ ได้แล้วบ่พี่น้องแต่งเบาๆนะนี่แต่งเบาๆ ทางอื่นลมหนาวบ่คะมื้อนี้หนาวหนาวเดะมื้อนี้หนาวอีหลีลมเย็นเย็นเย็นตั้งแต่มื้อวานนี้ลมวีวีอยู่คือจั่ง คือจั่งฝนสิตกนี่หนาวคัก หนาวเป็นครึ้มๆนะแต่หั้นมีแดดแล้วแต่ว่ามีแดดแต่หั้นมันลมลมเอิ้นว่าลมหยังอะลม ลมเย็นเย็นน่ะนะแต่หั้นมีแดด
อายว่าคุณรหัสไม่อาย
นะคะ
รหัสคุณ ถ้ารบกวนเติมเงินให้หน่อยเด้อ
แล้วก็มาบอกข่าวดีบ่บอกดอกแต่พี่น้องก็อาจจะรู้อยู่แต่ว่าก็มาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าดีใจแล้วก็บางคนอาจจะบ่รู้ทันได้รู้ทันได้หยังก็มาแจ้งข่าวดีบอกเล่าบอกกล่าวข่าวข่าวดีนะคะพี่น้องค่ะ รอเลยนะคะก็จะ อันตอนบ่ายน่ะน่าจะออกมาตอนบ่ายแล้วก็ฮอดน่าจะแลงๆแล้วก็อ่า นางก็ให้นางพักผ่อนโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะแล้วก็จะอาจจะมีพวกแม่แพรวอิหยังอยู่บ้านสวนนิลุยเพราะว่าเพิ่นไปรับมื้อนี้ นะคะ แล้วก็น่าจะเจอกันพรุ่งนี้ที่บ้านสวนนิลุยเจ้าค่ะ วันนี้เอ่อมาดามจูนก็อาจจะทำงานวันนี้นางก็ทำงานเพราะวันนี้วันพฤหัส เออแม่นเฮ็ดงานนางขายของมื้อนี้ อาจจะออกไปพร้อมกันแหละพรุ่งนี้เอ่อแล้วก็น่าจะรวมตัวกันแล้วก็เพื่อนๆน่าจะออกไปผูกแขนนิลุยรวมตัวกันเลยอยู่พู้นเลยค่ะมื้อน่าจะเป็นมื้ออื่นถ้าเบิ่งแม่ต้อมว่าจั่งใดก่อนแต่หั้นที่แน่ๆเพิ่นเว้าเว้าว่าน่าจะประมาณวันศุกร์เพิ่นว่าจั่งซี้ก็มื้ออื่น เพราะว่าเพิ่นจะผูกแขนแล้วก็ขึ้นออฟฟิศใหม่อิหยังเพิ่นเว้าประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ เราก็รวมตัวกันเพื่อนๆก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่โน่น อ่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้อะค่ะไปผูกคงผูกแขน เอิ้นคงเอิ้นขวัญเพื่อนสาวนะคะ น่าจะได้ชมบรรยากาศที่แบบอบอุ่นนะคะ มีเพื่อนมีฝูงมีน่าจะหลายหลายหลายคนอยู่พี่น้องไปไปหลายเพราะว่าเอ่อเพื่อนเพื่อนบางคนก็ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมอาจจะรอรอคอยแล้วก็อาจจะไปไปให้กำลังใจแล้วก็ไปผูกแขน วันเดียวกันนี้เลยนะคะพอคุยกันไว้แล้ว กับซุมหมู่ซุมหยังกะหมู่ ซุมหมู่พวกกะคุยกันอิหยังไว้แล้วตกลงกันกะว่าจะไปผูกรวมตัวไปผูกแขนกันประมาณนี้เจ้าค่ะค่ะ มาบอกข่าวดีพี่น้องพอได้แล้วบ่คะ แต่งเบาๆเบาๆซอฟๆ โอเคนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเมลี่ด้วยนะแล้วก็รอเจอกันอยู่ที่บ้านสวนนิรุยนะคะ เจอกันแบบเอ่อเคลื่อนว่าอย่างก็บรรยากาศที่อบอุ่นนะคะแต่ว่าหันกับมือนี้ก็อาจจะ รอไปดูคลิปของแม่เพลของเอ่อพี่โอ๊ตเยาของช่องนิลุยเด้อว่าฮอดบ้านหรือบ่ฮอดบ้านหรือว่าจังใดเดี๋ยวเมรี่จะมาอัปเดตอีกทีเดี๋ยวโทรหาพี่โอ๊ตพี่เยาอีกก่อนช่วงบ่ายว่าออกมาหรือยังหรือยังไงนะเจ้าค่ะ ติดตามรอคอยกันได้ค่ะ เจอกัน ในอ่าเคลื่อนไหวบ้านสวนนิรุยนะคะ โอเคพี่น้องมาบอกกล่าวข่าวดีกับพี่น้องซ้ำเนี่ยละไปแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบาย